จะต้องปิดช่องโอ้ยถ้าปิดแล้วผมจะทำมาหากินอะไรอ่ะไม่มีไม่มีนะฮะเออ ไม่ได้บอกว่าโอ้ยปิดช่อง YouTube แล้วผมจะทำมาหากินอะไรแล้วงานก็ไม่มี เออว่าความก็ไม่มีคนจ้างเออ นะ ความเชื่อถือก็ไม่มีเออ จะให้ผมไปหาเด็กอะไรอ่ะไม่มีทางครับไม่มีทางครับ ถึงไม่มีงานผมก็ไม่ต้องผมก็มีผมก็วิ่งรถผมก็ขับรถทำมาหาแดกได้นะฮะ เอาเสียมไหม <laughs> เอาจอบดีกว่าไหมมันจะแซะได้เยอะๆหน่อย ฮะ จอบดีกว่าไหมมันจะแซะได้เยอะๆขุดเลย เนี่ยมาดามก็ ใช่ ใช่ไหมปาก แต่ใช้ ไม่ถูกทางใช่ ไหมปากแต่ใช้ไม่ถูกทาง คือเรานะ เอ่อใครใครบอกว่าผม เอฟ ซี สายบุญไม่ใช่นะครับ ผมไม่ใช่ เอฟ ซี สายบุญนะครับเออมีใครมาว่าชอบว่า เอฟ ซี สายบุญสายบุญ ถ้าสายบุญแม่งก็เดินหน้าทำบุญอยู่ทุกวี่ทุกวันนะสิ เออ ผมนี่ เอฟ ซี สายเออไอ ไอ YouTube สายบาปเลยอ่า กินขี้ปีนอนนะ เออวัด วัดก็ห่วงเลยอ่ะเอออย่าเด้อ ใครอย่ามาบอกว่าแอปสายบุญนะเออ เออใช่ไหมนัทเออวัดก็เข้าเหล้าก็แดกเห็นไหมเออ หลี เออยิ่ง เอฟ ซี พอตอเนี่ยดราม่านี่โคตรเลยชอบเออ ด่ามาด่ากลับไม่เคย ไม่เคยยอมใครเออ ใครอย่ามาใครอย่ามาเถียงผมทุกปีนะยายแกทำงานทำบุญทุกปี ก็คือถึงฤดูทำบุญมาเนี่ยอย่างกฐินอย่างเงี้ยแกต้องทำทุกปีนะ เอ่อแล้วก็เอ่อบุญ พระป่าทั่วๆไปเนี่ย เอ่อถ้ามีมีบุญตรงไหนถ้าลุงพลชวนทำอย่างเงี้ย แกก็ เอ่อถ้าถ้าผมว่างเนี้ยแกก็อิสระทำบุญให้ยายหน่อยเนี่ย แล้วก็มาเอาตังค์ที่ยายเงี้ยเพราะยายแกโอนเองไม่ได้ไงเพราะแก เอ่อลูกแกไม่ให้โอนไงอืมนะ มาจากโรงทานป้าเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวสองหม้อเลย จ้าเราก็เชียร์แอดอิสระนะเมื่อคืนเกิดมันใช้ปากหากิน เดี๋ยวมันก็คง แขวะ เตี๋ยวป้าอีกมันแซะอิสระช่อง ลอยถ้วย <laughs> พูดหมิ่นศาลว่างั้น เอางี้นิตยาได้ฟังผมอ่ะนิตยาอย่างนิตยาเนี่ยก็อยู่ตลอดอ่ะผมเคยหมิ่นศาลไหมอ่ะ เออ ผมเคยหมิ่นไหมอย่างไอ้คลิปนั้นน่ะ ไอ้คลิปนั้นน่ะ ผมบอกให้คนพิจารณาผมไม่ได้บอกว่าศาลเออแล้วใครเป็นคนพิจารณาล่ะเออ <coughs> ใครเป็นพิจารคนพิจารณาผมบอกว่าผมงึดกับไอ้คนพิจารณา เออ ผมไม่ได้บอกว่าศาลอ่านมั่ว แม่งเอาไปแปลความหมายเอาเองนะถ้าเราระบุชื่อนามสกุลชัดเจนเนี่ยผมฟ้องได้เลยแล้วนะเออ บอกว่า ถ้าไออิสระศักดิ์ศรีแก้วหรือไออิสระพลังมด เอ่อหมิ่นศาลเออถ้าระบุชื่อมาอย่างนี้นะมึงเออ หมายศาลกูไปถึงเลยเออไม่ต้องห่วงครับทนายไม่ได้มีคนเดียวในประเทศไทยเอออย่าคิดว่ารวยเอออย่าคิดว่า เออ มี ไอ คิว สูงอะไรอย่าอย่าอย่านะครับเออทนายกูชนะทุกคดีนะจะบอกให้ เออ ทนายที่ทำทำ ทำคดีให้กูชนะทุกคดี เออ ก็นั่นแหละมันพวกฤาษีแปลงสารเยอะเออก็นั่นแหละนะ อยู่ในสังเวียนมันก็ต้องมีมันก็ต้องได้รับการกระทบกระทั่งเป็นธรรมดานะเออมันต่อยเราเราต่อยมันมันเป็นเรื่องธรรมดาจะปล่อยให้มันต่อยอยู่คนเดียวเหรอ เออคนนะมีมือมีตีนเหมือนกัน เออ ใช่ไหม ลองระบุชื่อมาชัดๆสิ เวลาบอกว่าหมิ่นศาลอย่าบอกว่าหรือไม่นะอืม มึงหมิ่นศาลแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เออมึงพูดมาอย่างนี้เลยนะมึงอย่ามาบอกว่าหมิ่นศาลหรือไม่เออมึงอย่ามาพูดอย่างนี้เอออย่ามาออกแนวนี้นะเออ <laughs> คนเรามันไม่ได้โง่ไปตลอดนะเออคนเรามันไม่ได้โง่ไปตลอด มันได้ศึกษา ถึงแม้จะจบป หก นะ เออแต่การศึกษานอกโรงเรียนเนี่ยการศึกษาเอ่อนอกชั้นเรียนเนี่ย มันมันศึกษากันได้ไปเรื่อยๆได้ไปตลอดอย่าไปดูถูกกันเอออย่าไม่คิดว่าไอ้ YouTube กันเลี้ยวกันลาดนู่นนี่นั่นอย่าอย่าอย่านะครับอ่า ผมฟ้องชนะทุกคดีนะ บอกให้ ใช่ใช่เวลาปอบยานว่า ท่านหัวหน้าศาลสองท่านบอกเห็นแย้งไม่รู้เหี้ยอะไรเลยหมิ่นเต็มเต็มผู้รู้กฎหมู่ เออผู้รู้กฎหมู่ใช่ไหม มารยาท มารยาทมันญาติทนายที่ ทำเรื่อง ไปทำไมเงียบไปคะ โอ้ยยาพิต้าเอ้ย ถ้าไม่ถ้าไม่ออกข่าวดังนะเออถ้าไม่ออกข่าวดังนะครับ งานมันไม่เดินหรอกนะไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เอ่อตำรวจทนายนายกนะ เริ่มตั้งแต่ อบตขึ้นไปอ่ะเออเรื่องร้องเรียนถ้าไม่ดังนะถ้าไม่ออกสื่อนะถ้าไม่ออกทีวีนะ โอ้ยฝันไปเถอะครับว่ามันจะเดินเรื่องอ่ะเออ เรื่องอยู่ในกระบวนการแล้วสู้ต่อสู้ไป ตามกระบวนการทางกฎหมาย ไปพูด ไปพูดพูดไปแค่นั้นอะไรวะ ก็เบื่อไอ้หัวใจนี่จริงๆเลยนะ <coughs> อ๋อพูดไปก็แค่นั้นอ๋อ ไอ้หัวใจไอ้กลมๆแดงๆเนี่ยมันมาเกะกะอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย เวลาเราจะอ่านนะมันก็ไปอ่านไปมันไปบังอยู่นะมันก็เลยอ่านไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะไอเนี่ย ใช่ไหม เออเวลาเวลาเราอ่านของใครเขียนมาอย่างเงี้ยมันเอาไปบังไว้แล้วก็เลยดูไม่ออกว่าเออมันมันเป็นอะไรเขาเขียนอะไรมา เออ ผมก็พยายามเอาออกแต่มันก็ไม่ออกเว้ย ก็พยายามเอาออกนะแต่มันก็ไม่ยอมออก กี่นาทีละห้าสิบนาทีเออ